รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
弱音なんて聞きたくない。泣き言なんて受け入れない。しのごの言う暇があるなら、じゃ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 やってみよう。
すごいジャパン。
สนับสนุนโดยอีออน
บัตรเครดิต AEON Royal Orchid Plus Platinum เหนือกว่าทุกการใช้จ่าย สะสมไมล์ได้เร็วกว่า
どうもこんばんはสวัสดีตอนค่ำๆค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโกยเจแปนรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโกย
อ๋อสวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ เมืองกาญจนบุรีนะครับวันนี้ครับผมถ่ายหนังเรื่องทหารญี่ปุ่นเนี่ยแถวนี้แหละครับ ไม่ใช่ ได้ยังไงครับรายการすごいジャパンเนี่ยครับเนี่ยภาษาญี่ปุ่นครับร้านนี้ครับโทฟุโนฮิกะนะครับ มีชื่อเสียงมาก ญี่ปุ่นนะครับที่นี่ครับ ญี่ปุ่นก็มีอ้อยด้วยนะครับ เดินไปตอนนี้ครับ ไปกินอาหารเช้ากัน
ไฮตายสุโกยเจแปนในค่ำคืนนี้เรายังคงอยู่ที่จังหวัดโอกินาวาแต่ดูจากเส้นทางที่ฮิโรซังกำลังเดินเข้าไปสองข้างทางมีแต่ต้นกล้วยเต็มไปหมดบรรยากาศเหมือนเมืองไทยมากๆ
ร้านชื่อนะครับโทฟุโนะฮิกะนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับร้านนี้ครับ คนที่แข็งแรงกับความร้อนนะครับอยู่ซ้าย ขวาสีฟ้าๆนะฮะคนที่ไม่แข็งแรงกับความร้อนนะครับก็จะอยู่ร้านนี้ครับก็ร้านเดียวกันครับมีแอร์ไม่มีแอร์แค่นั้นเองเข้าไป
มาถึงร้านโทฟุโนฮิกะแล้วที่ร้านนี้จะมีอาหารเช้าแบบไหนที่สุโก้ยจนฮิโรซังต้องมาฝากท้องสำหรับมื้อเช้ากันเนาะอากิขอดูรูปร่างหน้าตาหน่อยจิ
แปลกไหมครับ อันนี้ครับเรียกว่าเป็นชุด ยูชิ โทฟุเซตโตนะฮะนี่คือ คนพื้นบ้านนี่แหละฮะ ก็ชอบกินโทฟุแบบนี้ฮะโทฟุกับข้าวอ่ะผมไม่เคย กินมาก่อนนะครับในชีวิตนี้
สำหรับเมนู Yushi Dofu นั้นส่วนผสมหลักก็คือเต้าหู้ที่ยังไม่แข็งตัวดีอีกทั้งถั่วเหลืองที่ใช้ทำเต้าหู้ยังมีสารอาหารอยู่มากมายอย่างเช่นโปรตีนมีอยู่มากกว่า 30% ในโปรตีนจะประกอบด้วยกรดอะมิโนที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้ทั้งหมด 9 ชนิดนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมวิตามิน B1 B2 โอลิโกแซคคาไรด์และไอโซฟลาโวนอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือเต้าหู้1ก้อนจะมีโปรตีนเทียบเท่ากับไข่ไก่3ฟองครึ่งเต้าหู้นี้จึงได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นฮาตาเกโนนิกุหมายถึงเนื้อของท้องนาอีกด้วยค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเมื่อมาที่นี่เลยนะคะ
เหมือนคนไทยละฮะ อาหารเช้า โจ๊กหรือว่าต้มเลือดหมูกินแบบนี้ใช่ไหมครับเหมือนกันครับคนที่นี่ก็จะกิน tofu กับข้าวครับไม่ดียังไง มีอะไรไหมโอเคกินเลยแหละครับ โอ้ เข้ากันแต่ผมไม่เคยกินรสชาติแบบนี้มาก่อน อาหารสุขภาพนะดีมาก ได้พลังแล้วเดี๋ยวพาไป ครับ
สำหรับชุดอาหารซุป Yushi Dofu ที่ฮิโรซังกำลังกินอยู่นี้ราคาอยู่ที่ชุดละ 450 เยนค่ะหลังจากเติมพลังด้วยเมนูที่มีสารอาหารอยู่มากมายก็ถึงเวลาที่จะนำสารอาหารเหล่านั้นไปสรรหาความสุโก้ยให้กับคุณผู้ชมกันต่อแล้วล่ะค่ะฮิโรซังจะไปตะลุยตรงส่วนไหนของทะเลโอกินาวะเราตามไปดูกันเลยค่ะ
แล้วก็ตอนนี้กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับผมตื่นเต้นครับตื่นเต้นวันนี้อากาศดีขนาดนี้อยู่เกาะที่น้ำทะเลใสขนาดนี้นะครับยังไงเข้าไปร้านนี้นะครับ รู้ครับชิมะซูริกุครับ
ได้มาเจอของชอบแบบนี้ร่าเริงเป็นพิเศษเลยนะคะวิ่งให้วุ่นกันเลยทีเดียว
แค่สายนะครับสายตกปลานะฮะ อยู่ตรงเตะขวาตอนนี้ถึงสายตรงนี้นะครับ แค่สายนะครับ แค่สายนะครับคุณผู้ชมผมดู
อุปกรณ์ตกปลาเยอะแยะมากมายขนาดนี้จะเลือกซื้อถูกไหมล่ะคะเนี่ยคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนอากิไหมคะวันนี้สายตาของฮิโรซังขณะเลือกซื้ออุปกรณ์มันช่างแวววาวมากมากเลยค่ะ
ชอบมากเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็เห็นไหมอุปกรณ์แบบเนี้ย คือปกติถ้าน้ำเมืองไทยก็จะใส่ในกระจกดีๆใช่ไหมครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยวางไว้แถวนี้เลย มันมือสองหรือเปล่าอันเนี้ย คุณผู้ชมครับอันนี้ไม่ใช่ เครื่อง ตรวจความดันนะฮะคุณผู้ชมครับฮิโร่กำลัง เดี๋ยวนี้ฮิโร่กินเข้มเข้มเข้มเยอะไปหน่อยนะครับเลือดไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่เบาหวานครับคุณผู้ชมครับอันเนี้ยลอกครับ 320,000ประมาณ100,000 กว่าบาทนะครับ ไม่ใช่ดีเจนะครับคุณผู้ชม ลอก ไอ้ตกปลาด้วยครับอันนี้อัตโนมัติด้วยปึ๊บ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  ใหญ่มาก ใหญ่เท่า หน้าผมเลย
<laughs> หลังจากฮิโรซังวิ่งวุ่นเลือกอุปกรณ์ตกปลาจนทั่วร้าน น่าจะได้ที่ถูกใจกันแล้ว ถึงเวลาที่ท่านฮิโร่แห่งตระกูลซาโนะจะสำแดงเดชฝีมือการตกปลาให้เป็นที่ประจักษ์แก่คุณผู้ชมอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับตะลุยตะลุยกันครับไปครับ
どうぞ。失礼します。ジョブすごい。
เรือผมอยู่ไหน โอ้อยู่นี่เองนะ น่าจะใช่ Marine Point ใช่เรือนี้แหละ
และจุดที่ฮิโรซังกำลังออกเรือไปตกปลาและดำน้ำนั้นอยู่ในบริเวณของเกาะอิชิกากิซึ่งเป็นจุดดำน้ำอีกหนึ่งจุดที่ขึ้นชื่อของโอกินาวาโดยปกติการเดินทางไปยังจุดดำน้ำต้องใช้เรือแต่ที่นี่ก็มีจุดดำน้ำหลายแห่งที่สามารถเข้าไปได้ทางชายหาดได้เช่นกันค่ะด้วยภูมิอากาศแบบกึ่งเขตร้อนจึงทำให้ที่นี่สามารถดำน้ำได้ตลอดปีทะเลโอกินาวานั้นยังเป็นที่รู้จักกันดีว่ามีพื้นที่ปะการังกว้างใหญ่ที่สุดในโลกและมีจุดดำน้ำที่สวยงามเทียบได้กับจุดดำน้ำดังๆของโลกเลยล่ะค่ะที่นี่มีปะการังประมาณ200ชนิดจากปะการังที่ถูกค้นพบทั่วโลกกว่า800ชนิดอากิอยากเห็นแล้วล่ะค่ะว่าใต้ท้องทะเลแห่งนี้จะงดงามสักแค่ไหน
แล้วก็คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเรา จะ snorkeling กันนะครับเพราะว่าที่นี่มี ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ามันตะนะคนญี่ปุ่นเรียกว่ามันตะเป็น ปลากระเบนภาษาไทยปลากระเบนนะครับแถวนี้อยู่นะฮะ น่าจะแถวนี้ว่ายน้ำอยู่เห็นไหมครับเรือจอดเต็มแบบนี้เพราะว่าเกาะอิชิกาคิเนี่ยมีชื่อเสียงเรื่อง ดูมันทาด้วย snorkeling ได้ นะครับลองดูว่ายังไงคุณผู้ชมอยากดูใช่ไหมโอเคมาเลย
ตอนนี้นะคะทั้งคุณตากล้องและฮิโรซังก็ได้ลงสู่ใต้ท้องทะเลแล้วล่ะค่ะน้ำทะเลก็ใสมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการดำน้ำของฮิโรซังนะคะคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าฮิโรซังนั้นเคยเป็นครูสอนดำน้ำมาก่อนงานนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ฮิโรซังชอบมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมใต้ท้องทะเลของที่นี่สวยงามมากๆเลยนะคะวิธีการดำน้ำดูเจ้ามันตะนั้นก็จะมีอยู่2วิธีด้วยกันก็คือแบบ snorkel เหมือนฮิโรซังหรือว่าจะดำน้ำแบบสกูบาเหมือนกับที่เขากำลังดำอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ เจ้ามันตะหรือเจ้าปลากระเบนราหู ซึ่งเป็นกระเบนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก บางตัวอาจจะมีลำตัวยาวถึง 7 เมตร น้ำหนักเกือบ 1,600 กิโลกรัม และจะอาศัยอยู่ตามแนวปะการัง กินแพลงก์ตอนและปลาขนาดเล็กเป็นอาหาร แม้ชื่ออาจจะฟังดูน่ากลัว แต่มันตะนี่ไม่มีนิสัยดุร้าย และยังเป็นมิตรกับคนอีกด้วยค่ะ เพราะเหตุนี้เหล่านักดำน้ำจึงปรารถนาอยากจะพบกับมันตะสักครั้งฤดูกาลที่ดีที่สุดในการดำน้ำชมมันตะก็คือช่วงเดือนเมษายนถึงธันวาคมค่ะ และนี่ก็คือเสน่ห์ที่ทำให้เหล่านักดำน้ำทั่วโลกประทับใจการมาดำน้ำที่โอกินาวาเป็นอย่างมาก เพราะมีความหลากหลายของจุดดำน้ำและมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วยค่ะ อากิขอรับรองเลยนะคะว่าผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมทางน้ำถ้าได้มาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วต้องหลงรักที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ
สุดยอดได้ มันทา กี่ตัวนะ ผมอย่างน้อยเห็น3ตัวครับ ตัวใหญ่ประมาณไซส์อันนั้นไม่ตัวใหญ่ね
水深ですか？
大きさマンタの
わあ、どうですかね。
2 メートルあるか
畳1枚。
そんなないんだ。
2メーター、3メーターはないんじゃないですかね。
2 メートルประมาณ2เมตรประมาณ2เมตรนะฮะ ใต้น้ำเนี่ยดูใหญ่มากเลยฮะ โอ้โชคดีมากวันนี้ ขอพักนิดนึง ตื่นเต้นใต้น้ำพูดคนเดียว
ให้ฮิโรซังไปพักหายใจหายคอสักครู่นะคะ เพราะว่าช่วงหน้าจะเป็นการกลับมาโชว์ฝีมืออีกครั้งของฮิโร่แห่งตระกูลซาโนะตระกูลที่เปี่ยมไปด้วยฝีมือการตกปลา รับรองว่าผลงานครั้งนี้คุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังแน่นอน มั้งคะ ยังไงก็เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันนะคะ
โอ้โห สนับสนุนโดยประกันภัยการเดินทาง MSIG Travel Easy
สนับสนุนการเดินทางโดยฮ่องกงแอร์ไลน์ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะได้เห็นฝีมือการตกปลาอีกครั้งของฮิโรซังสักที เราล่องเรือตามฮิโรซังไปดูกันเลยค่ะ
เป็นไงเลยครับน้องครับ ซูชิ
อยากดูมากุโร่โชว์ตัวเอง
มากุโร่โชว์ตัวเองโอเคได้ ตัวน่าจะตัวนี้ผมได้เท่าที่ได้นะครับได้ข่าวว่าตัวนี้ได้มากุโร่ขนาดนี้ฮะ ขนาดนี้ฮะคุณผู้ชมอยากกินอะไรครับ โอเคโทโร่โอเคซูชิโอเคได้ ซาชิมิโอเคได้ มากุโร่ โชว์โอเคเดี๋ยวให้ดูครับ เดี๋ยวให้ดูครับ
แม่ยังไม่ทันหยิบเบ็ดก็คุยซะยกใหญ่เลยนะคะฮิโรซังเรามารอดูกันดีกว่าค่ะว่าจะตกมากุโระได้จริงๆหรือเปล่า
เฮ้ย เสื้อสวยจัง ไปครับ
ตอนนี้ฮิโรซังของเรานะคะกำลังเตรียมความพร้อมของเบ็ดตกปลาอย่างมุ่งมั่นตั้งใจมากๆได้มาทำสิ่งที่รักแบบนี้ถูกใจไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมคะ
โอเค action
เนื่องจากโอกินาวานั้นเป็นจังหวัดที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลและมีอากาศอบอุ่นตลอดทั้งปีจึงทำให้ท้องทะเลในแถบนี้มีปลาหลากหลายชนิดผู้ที่รักในการตกปลาต่างมุ่งหน้ามาที่นี่และไม่เพียงแต่ตกปลาตามชายฝั่งเท่านั้นนะคะที่นี่ยังมีบริการเรือประมงสำหรับออกไปตกปลากลางทะเลแบบนี้อย่างของ Marine Point อีกด้วยค่ะ
ตาโก้ครับมาจริงครับ อาโกโอ้โห何これマグロจริงเปล่าคุณผู้ชมอันนี้ เอ้ย หลุด เมื่อกี้หนักนะเด็กไข่ใหญ่มากอะ มากุโรโชไปไหน
ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมานานแล้วไหนว่ามาถึงถิ่นของตัวเองแล้วตกได้แน่นอนยังไงล่ะคะ อากิเห็นย้ายจุดตกปลารอบเรือแล้วนะคะเนี่ยเรายังไม่ได้ปลากันสักตัวเลยอะค่ะ
ยังไม่ได้ปลาเลย ดีนะผมเมื่อกี้ ซื้อคาเลปัน เนี่ยหิวข้าวแหละ ต้องมีอะไรกินนะจนถึงมีพลังตกปลาได้อะ เมื่อกี้นะครับผมซื้อที่ ร้านสะดวกซื้อเซเว่นนะฮะ ขอกินก่อน โอ้ยช่วยเยอะ อร่อยดีครับข้างในเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในจะเป็นคาเล่แบบนี้ แป้งนุ่มหอมเลยครับ นี่ไส้ก็เนี่ยเยอะด้วยเข้มข้นนะครับเดี๋ยวนี้อันนี้เมืองไทยก็มีขายด้วยนะครับที่ ผมเคยซื้อที่เซเว่น ที่เมืองไทยนะฮะมีขายด้วยอันนี้ เซเว่นเรียกว่าโดนัทนะครับจากบริษัท CP ครับแล้วที่เมืองไทยนะครับมีไส้นะครับให้เลือก2แบบเลย อันไหนชอบก็ ซื้อได้เลยครับ มาช่วยเยอะเลย ฮิโร่ สู้ต่อไป ซามูไรฮิโร่ไม่ยอมแพ้ครับกินอันนี้ก่อน อร่อย
และแล้วผู้ร่วมทริปกับฮิโรซังก็ตกปลาได้ไป1ตัวแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมรู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยเห็นภาพนี้มาก่อนไหมคะความรู้สึกเหมือนเดจาวูอะไรยังไงอย่างนั้นเลยอย่ายอมแพ้ค่ะสู้ต่อไป
ตาคนอะไรอยู่ตาคน ซูชิมาแล้ว โอ้โห
โอ้โหสงสัยจะตัวใหญ่จริงๆนะคะเบ็ดงอเลยค่ะ
โอ้โห เย้
初めて気がついたよ。僕にとって君という存在の大きさを。
一個は拾ってます。
ดีนะคะเนี่ยที่ไม่ได้เป็นอะไรบอกเลยค่ะว่าเมื่อกี้นี้อากิใจหายจริงๆค่ะขวัญเอ้ยขวัญมานะคะฮิโรซัง
ไอโฟนอยู่กับพี่ปะเนี่ย
ดีแล้วนะไม่มีไอโฟนนะ
อากิว่าฮิโรซังอย่าห่วงแต่ของกับปลาที่ตกได้เลยนะคะเช็คร่างกายตัวเองด้วยดีไหมว่ามีแผลหรือเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าแต่ฮิโรซังซื้อประกันการเดินทาง MSIG Travel Easy มานี่เนาะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ถ้าต้องไปหาหมอหรือเข้าโรงพยาบาลประกันเขาดูแลให้อย่างดีแบบนี้มีไว้อุ่นใจทุกการเดินทางจริงๆค่ะ
MSIG Travel Easy ครับ
ในที่สุดฮิโรซังก็ตกได้ปลาแล้วหนึ่งตัวถึงขั้นตกน้ำเลยนะคะแต่ดูเหมือนว่าเลือดนักสู้ที่สูบฉีดอยู่ในสายเลือดทำให้ฮิโรซังไม่ยอมแพ้นะคะยังคงมุมานะตกปลาต่อไปค่ะ
เย้ <laughs> ตัวแรกเนาะ เป็นยังไงบ้างครับ ได้ขนาดนี้แล้วแค่ 3-4 ชั่วโมงเองนะครับ คือได้ประมาณ20กว่าตัวครับแล้วก็ตัวใหญ่ที่สุดนะ อันนี้ไม่ใช่ผม <laughs> ผมไม่ได้ตกปลาครับตกน้ำ ที่เราตกปลาไม่ได้ครับตกน้ำได้ <laughs> ปลาตัวนี้ครับนี่อันนี้ผู้ช่วยครับผู้ช่วยได้ คือ ชิโรไดนะครับ ชิโรไดนะครับสีขาวใช่ไหมครับชิโรคือขาวนะครับเดี๋ยวตัวนี้ ทำซาชิมิกันดีกว่านะครับ
โอ้โหฮิโรซังกำลังจะได้กินซาชิมิสดๆจากท้องทะเลเลยนะคะแค่คิดถึงรสชาติก็น้ำลายสอตามแล้วล่ะค่ะฝีมือการแล่ปลาของกัปตันเรือไม่ธรรมดาเลยนะคะฝีมือดีสุดๆ
ปกติก็โชยุใช่ไหมแล้วก็อาจจะใส่วาซาบินะครับแล้วก็กินปลาอันนี้คนญี่ปุ่นที่ ทั่วไปนะแต่เกาะโอกินาวาเนี่ยครับ ไม่ใช่อย่างนั้น มีพิเศษ มายองเนส マヨだ。キャプテン流でしょ。 <laughs> マヨネーズ。
การได้กินซาชิมิสดๆพร้อมกับบรรยากาศที่สวยงามของท้องทะเลที่ใสสะอาดของโอกินาวาเป็นอะไรที่พิเศษมากๆค่ะ
รายการすごいジャパンไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ครับ เพราะว่าภาษาเดียวกันสิครับคุยกันได้ครับ300ย่อเนี่ยไม่เข้าใจแล้วครับภาษาผมนะครับไม่ชัด ครับได้แล้วครับชิโร่ไดนะครับเป็นซาชิมิแล้ว สดมากครับเมื่อกี้เนี่ยยัง เพิ่งได้ถกครับいただきますちょっと箸でน้ำจิ้มแบบนี้นะครับด้านซ้ายนะครับโชยุกับน้ำส้มด้านขวานะครับโชยุวาซาบิแล้วก็มายองเนส โชยุいただきますโอ้สดอยู่ครับ กินเลยนะครับสดอยู่ครับ โอ้ 当たり前ですけど新鮮ですね。 <laughs> 美味しい。
身が生きてる。
うん、身がすごい生きてますね。มายองเนสนะครับคนที่ไม่ค่อยชอบกินปลาแบบนี้เนาะก็กินง่ายขึ้นนะเขาบอก อืม これはこれでまた美味しいですね。うん。อันนี้ก็รสชาติที่ใช้ได้เลย อันนี้ครับภูมิปัญญาของชาวประมงนะครับคือถ้าโชยุเนี้ย เรือแบบนี้ใช่ไหมฮะ เรือแบบนี้ฮะเขาก็จะหกง่ายก็เลย ชาวประมงคิดขึ้นมาว่าโชยุกับผสมเนี่ย มายองเนสอ่ะ ไม่หกอ่ะกินง่ายขึ้น อันนี้เริ่มต้นนะครับต้องกำเนิดของชาวประมงโอกินาวาครับ ความรู้ อันนี้อร่อยนะผมว่าคนไทยชอบอันนี้ละ มายองเนส แล้วก็โชยุวาซาบินะครับ สด ตอกเองแล้วก็กินได้เลยตอนนี้แล้วก็รสชาติโอกินาวาเต้ๆเลย ธรรมชาติสวยงามขนาดนี้ สุดยอด เอ๊ะ แว่นตาผมอยู่ไหนครับคุณผู้ชมครับอันนี้คำถามครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับวันนี้กำลังจะหมดเวลาครับสุดเศร้ามากแต่สำหรับผมนะครับทีมเราทุกคนเนี่ย enjoy ครับตะลุยทะเลอิชิกากิครับ แล้วผมรู้สึกว่าคนที่นี่ก็มัน ไม่ใกล้คนไทยมากกว่าคนโตเกียว เนี่ยนักธุรกิจ ไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่วันนี้ครับก็ ดอกไม้หรือว่าผักต่างๆนะฮะก็ มันใกล้คนไทยนะครับวิธีการทำอาหาร วิธีการแต่งตัว รองเท้าเตะสบายๆแล้วก็เขาเล่นกับธรรมชาติกิจกรรมแบบนี้เขาก็เก่งนะครับทุกคนสีผิวแบบนี้เนาะ เราทุกคน <laughs> ถามแล้วเนาะ <laughs> นะครับก็อย่างนี้แหละครับเราก็ตามธรรมชาติก็นิสัยก็ตามธรรมชาติเลยนะครับก็เลยญี่ปุ่นคนไทยใกล้ชิดกันได้นะครับเพราะว่ามันอากาศ ดอกไม้ทุกอย่างมันใกล้กันนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับจากอิชิกาคิครับสวัสดีครับ 地球の70%が海。僕らの体の70%が水分。人間の体は宇宙の縮図。石垣で地球を感じる。ヒロ。
くたびれた幻
สัปดาห์หน้าฮิโรซังจะพาพวกเรามุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางของจังหวัดโอกินาวาที่เมืองนาฮะเพื่อบุกไปล้วงลึกถึงความเป็นมาเป็นไปของดนตรีพื้นบ้านที่เปี่ยมไปด้วยน้ำเสียงอันมีมนต์เสน่ห์น่าหลงไหลของซันชินรับรองว่าจะต้องทำให้คุณผู้ชมเคลิบเคลิ้มและมีความสุขไปพร้อมๆกันเลยค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อากิขอลาไปก่อนขอส่งคุณผู้ชมเข้านอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะโอยาสึมินาไซ
ไอ้ตาก้อนตาก้อนมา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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วข้างในนี่แหละนี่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  Subscribe ที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ Subscribe Subscribe ครับขอบคุณมากครับอันนี้สำคัญมากเลยครับ